ซุบฮานัลลอฮ์นะครับเรานี่ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเมืองเนี่ยแสงสว่างตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง นะกลางคืนก็ไม่หลับไม่นอน เราเรียกว่ารัตติกาลของคนเมือง รัตติกาลของคนเมืองก็คือกลางคืนของคนเมืองเนี่ยแทนที่มันจะเป็นช่วงเวลาพักผ่อน มันกลับกลายเป็นช่วงเวลาทำอะไรครับ ช่วงเวลาปลดปล่อย ช่วงเวลาเที่ยวช่วงเวลากินช่วงเวลาทำมะเสียต่อ Allah Subhanahu Wa Taala กลางคืนเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่า วะญะอัลนัลไลลลิบาซา เราทำกลางคืนให้มันเป็น ผ้าห่ม เป็นเครื่องแต่งกายกลางคืนนี้ให้เราใช้ชีวิตอยู่เงียบๆนอนพักผ่อนเพราะเราเหนื่อยแล้วจากการทำงานกลางวันแต่กลางคืนของคนเมืองไม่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 เป็นอย่างนั้นการพักผ่อนของคนเมืองเนี่ยจะต้องมีเครื่องเสียงดิจิตอล ระดับไฮเอ็นเปิดเสียงดังๆนะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เนี่ยกลางคืนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ ทำมะเสียต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก นะกลางคืนกลายเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยเรื่องน่ากลัว เนี่ยที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่ากุลอะอูซุบิร็อบบิลฟะลักมินชัรริมาคลักวะมินชัรริฆาซิกิน อิซาวะกับ ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺต่อความชั่วเวลาที่กลางคืนเข้ามาชัรริฆาซิกฆาซิกก็คือกลางคืนอิซาวะกับเวลาที่มันคลืบคลานเข้ามา แต่พวกเราเวลาพอถึงกลางคืนเนี่ยออกจากบ้านไปหาความชั่วนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกมนุษย์ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นปัจจุบันนี้โดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมือง จะทำยังไงให้กลางคืนของเราเป็น เป็นแหล่งชาร์จ ชาร์จพลัง แม้กระทั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมุสลิมนะครับจะบอกจะบอกว่าโอกาสของมุสลิมมุสลิมเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกตัรบียะห์ ถูกฝึกฝนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่ากลางคืนคือช่วงเวลาในการชาร์จพลัง ชาร์จพลังกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในซูเราะห์อัลัมนัชเราะห์ละกะศอดรักวะวะฎอนะอันกะวิซรักอัลลซีอันกฎะฎะฮรักเราเรียนแล้วอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าฟะอิซาฟะรัฆตะฟันศบ วะอิลาร็อบบิกะฟัรฆบ เวลาที่เจ้าเสร็จภารกิจใดภารกิจหนึ่งเจ้าก็จงทำภารกิจอีกภารกิจหนึ่งและจงกลับไปหาอัลลอฮ์ หมายความว่าพอจบภารกิจกลางวันแล้วเนี่ยไปด่าว่าคนอื่นไปสอนคนอื่นไปทำมาหากินเสร็จแล้วพอถึงเวลากลางคืนฟังซอบ ไอ้ฟารกับวะอิลาร็อบบิกะฟารกับกลางวันเราไม่ได้นึกถึงอัลลอฮ์เลยไม่ได้มีส่วนในการที่เราจะเข้าหาอัลลอฮ์เลย เวลาไหนที่เราจะเข้าหาอัลลอฮ์ให้กลับเข้าไปหาอัลลอฮ์ตอนเวลากลางคืน กลางคืนเนี่ย ในภาษาของอัลกุรอานมันจะเรียกว่าอินนะนาชิอะตัลไลลิ ฮิยะอะชัดดุวะตอันวะอักวะมุกีลา ช่วงเวลากลางคืนกลางดึกเนี่ยมันจะน่าชิอะตัลไลเราเรียกว่าช่วงดึกๆช่วงที่คนเขานอนกันหมดเนี่ย ที่อะชัดดุวัตอัน มันสามารถที่จะสร้างความหนักแน่นให้กับหัวใจได้มากกว่า ดุวัตอันเวลาที่เราอ่านอัลกุรอานตอนนั้นเนี่ยมันจะซึมซับเข้าไปในหัวใจได้ดีกว่าเวลาที่เรานึกถึงอัลลอฮ์ช่วงนั้นเนี่ยมันจะเข้มข้นมากกว่า วะอักวะมุกีลา และเวลาที่เราอ่านอัลกุรอานเวลาที่เราฟังอัลกุรอานเวลาที่เราเอาอัลกุรอานมาอ่านช่วงเวลาที่คนอื่นนอนกันหมดแล้วเนี่ย มันจะอักวะ กีลานะครับมันส่งผลต่อต่อชีวิตของเราได้มากกว่าเพราะฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้รับการตัรบียะห์จากอัลลอฮ์ให้ใช้เวลากลางคืนในการชาร์จพลังตัวเอง มันกลับกันกับชีวิตของเรา อัลลอฮฺอักบัรเนี่ย นะบางทีก็ต้องมานั่งวางแผนชีวิตกันใหม่ว่าจะทำยังไง ทุกวันนี้นะเทคโนโลยีต่างๆทำให้เราใช้ประโยชน์จากกลางคืนน้อยมาก ในแง่ที่จะพัฒนาตัวเอง กลางคืนเนี่ยมีสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าให้นอนเร็ว หลังอิชาให้นอนเลย ไม่ไม่มักโรบาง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 อุลามะนี่บอกว่าไม่ได้นะครับถ้านอนช้านี่ไม่ได้เลยแต่ว่ามันกลับกันเดี๋ยวนี้เนี่ยโดยเฉพาะเด็กๆวัยรุ่นหนุ่มสาว กว่าจะนอนบางทีไม่นอนกันตีหนึ่งตีสองถึงจะนอน เที่ยงคืนไม่ถึงเที่ยงคืนแล้วยังไม่นอนยังนั่งแชทยังนั่งเล่นกันอยู่นะเป็นกันทุกคน ที่ทำยังไงเราจะปรับชีวิตของเราใหม่นี่เป็นกระบวนการของชัยฏอนประการหนึ่งนะผมคิดว่า ชัยฏอนมันรู้ว่าเราชอบอะไรมันนับสู้ของเรามันไปทางไหนแล้วมันก็ผลิตอุปกรณ์ต่างๆนี่เพื่อให้เราเนี่ยรองรับรองรับการใช้อาวานัฟสูแล้วเราก็เสียโอกาสไปนี่นี่คือโอกาสที่เราที่เราไม่ค่อยได้ใช้ โอกาสจากยามกลางคืน นะเพราะฉะนั้น ถ้าจะทำให้เราได้มีโอกาสใช้กลางคืนอย่างเต็มที่เนี่ยมันก็ต้องคิด ต้องเตรียมแผนต้องวางแผนนะครับจะให้ลุกขึ้นมาก่อนซูโบได้สักหนึ่งชั่วโมงเนี่ย คุณจะต้องวางแผนสักนิดหนึ่ง วางแผนแผนที่ว่านี้นะที่ชัดเจนที่สุดก็คือห้ามนอนดึกนอนดึกเมื่อไหร่รับรองเลยไม่ตื่นแน่นอนแต่มันกลับกันนะเราเนี่ยอัลลอฮฺอักบัรบางทีก็ ยากนะครับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ เพราะฉะนั้นวัลฟัจรี กระชากความรู้สึกเรากลับมาอีกครั้งหนึ่ง ให้เรากลับมาทบทวนพิจารณาช่วงเวลาเนี้ย ช่วงเวลาก่อนหน้านี้นะช่วงเวลาที่เกี่ยวข้องกับซูโบฮ์ช่วงเวลาที่เกี่ยวข้องกับกลางคืนว่าเราไม่เคยคิดถึงมันเลย ลองกลับไปคิดดูว่าช่วงเวลาเหล่านี้มันมีประโยชน์อะไรกับมนุษย์บ้างอัลเลาะห์ตะอาลาจึงต้องนะครับสาบานเรา ได้ ได้ใช้ความคิดของเรากลับไป อัลฮัมดุลิลลาห์